สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาการงานอาชีพวันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องการประดิษฐ์ของใช้ส่วนตัวกันนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มารู้จักวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์กันก่อนนะคะ หนึ่ง ก็คือกาว เป็นวัสดุที่ใช้ติดกระดาษค่ะ ไม้อัดพลาสติก กระเบื้อง เพื่อประกอบหรือตกแต่งชิ้นงานนั่นเองค่ะ ซึ่งกาวมีหลายชนิดนะคะ จึงต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับชนิดของวัสดุนั่นเองค่ะเด็กๆ เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ซ้ายมือนะคะก็จะเป็นชนิดของกาว ขวามือเป็นชนิดของวัสดุค่ะ เรามาดูชนิดแรกกันเลยนะคะ ก็คือกาวน้ำ ซึ่งกาวน้ำนะคะก็จะใช้ติดกระดาษนั่นเองค่ะเด็กๆ อันที่สองก็จะเป็นกาวลาเท็กซ์ ซึ่งกาวลาเท็กซ์นะคะ ชนิดของวัสดุก็จะเป็น ติดกระดาษไม้แล้วก็ผ้านั่นเองค่ะ ชนิดกาวอันที่สามนะคะ ก็คือกาวร้อนค่ะ กาวร้อนนะคะ ใช้ติดชนิดของวัสดุอะไรคะ ก็คือพลาสติกกับกระเบื้องนั่นเองค่ะ ชนิดกาวชนิดที่สี่นะคะ ก็คือกาวยางค่ะ กาวยางนะคะ ใช้ติดอะไรคะ ชนิดของวัสดุค่ะ ก็ใช้ติดหนังสัตว์ แล้วก็หนังเทียมนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้งานนะคะ อันที่สองเลยก็คือกรรไกรค่ะ ซึ่งกรรไกรเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับตัดวัสดุบางๆให้ขาดออกจากกันค่ะ กรรไกรมีหลายชนิด จึงควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับวัสดุที่จะตัดนะคะ อย่างเช่นกรรไกรตัดผ้า กรรไกรตัดกระดาษ กรรไกรตัดสังกะสีนั่นเองค่ะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์อันที่สามนะคะ ก็คือไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ ซึ่งไม้บรรทัดนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้วัดระยะเพื่อทำเครื่องหมายกำหนดตำแหน่งที่จะขีดเส้นนั่นเองค่ะ หรือตำแหน่งที่จะตัดวัสดุนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งบนไม้บรรทัดนะคะ จะมีตัวเลขบอกหน่วยวัดเป็นนิ้วและเป็นเซนติเมตรค่ะ ไม้บรรทัดที่พบเห็นทั่วไปนะคะ ก็จะมีอยู่สองชนิดค่ะ ได้แก่ไม้บรรทัดพลาสติก และไม้บรรทัดโลหะค่ะ ซึ่งครูปูก็มีรูปให้เด็กๆดูนะคะ ซ้ายมือนะคะจะเป็นไม้บรรทัดพลาสติกนะคะ ส่วนขวามือจะเป็นไม้บรรทัดโลหะนั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยก็อาจจะเห็นนะคะ รู้จักอยู่แล้วใช่ไหมคะ หลังจากที่เรานะคะได้รู้จักกับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์ทุกชนิดแล้วนะคะ เมื่อกี้ ถ้ารู้จักใช้และเก็บรักษาอย่างถูกวิธี ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานค่ะ และประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อใหม่ด้วยนะคะ ต่อเลยนะคะ การประดิษฐ์พัดกระดาษค่ะ พัดเป็นของใช้สำหรับคลายร้อนที่สามารถพกติดตัวไปได้ทุกสถานที่ พัดมีหลายรูปแบบค่ะ ทั้งชนิดที่ทำจากกระดาษ พลาสติก และไม้ค่ะ นักเรียนสามารถประดิษฐ์พัดได้เองจากกระดาษ เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย และทำให้เกิดความภาคภูมิใจ ที่ทำของใช้ได้เองด้วยนะคะ ค่ะ เราก็มารู้จักขั้นตอนการประดิษฐ์พัดกระดาษ ให้จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ตามขั้นตอนดังนี้เลยนะคะ หนึ่ง ตัดกระดาษ ร้อยปอนด์ ความยาว หกสิบ เซนติเมตร กว้าง ยี่สิบห้า เซนติเมตร วัดระยะตามแนวยาวช่องละ สาม เซนติเมตรนะคะ ร่างด้วยดินสอเบาๆค่ะ จะได้ ยี่สิบ ช่องพอดีนะคะ เว้นระยะจากด้านล่างกระดาษขึ้นมา สี่ เซนติเมตรค่ะ เพื่อทำด้ามพัดนะคะ ตามรูปที่ครูปูขึ้นให้เด็กๆดูเลยค่ะ สอง วาดภาพระบายสีตามความต้องการลงบนกระดาษร้อยปอนด์นั่นเองค่ะ เด็กๆอาจจะวาดรูปไม่จำเป็นต้องตามรูปภาพที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ก็ได้นะคะ เด็กๆชอบรูปอะไร เด็กๆก็วาดรูปนั้นลงไปค่ะ แต่หน้าจอที่ครูปูขึ้นให้นี้นะคะ ก็จะเป็นรูปหน้าแมวค่ะ เมื่อเราวาดภาพระบายสีตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สามค่ะ ก็คือพับกระดาษตามช่องที่ร่างเส้นไว้ โดยพับสลับด้านไปมาจนกระดาษหมดนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราพับกระดาษสลับไปมาตามขั้นตอนที่สามจนหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็พับกระดาษส่วนปลายที่เว้นไว้ สี่เซนติเมตร ขึ้นมาทำเป็นด้ามพัด แล้วเย็บติดกับกาวให้กระดาษติดกันนะคะ กางพัดออกก็จะได้พัดกระดาษที่สวยงาม และอาจตกแต่งด้ามพัดด้วยการใช้กระดาษห่อของขวัญ พันรอบด้ามพัด ติดกาวให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการประดิษฐ์ของใช้ส่วนตัว ที่ครูปูนำมาให้เด็กๆดูในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นแล้วอยากทำไหมคะ ค่ะ และครูปูนะคะก็มีกิจกรรมค่ะให้เด็กๆกลับไปทำค่ะ นั่นก็คือประดิษฐ์ของใช้ส่วนตัวของตัวเองนะคะ โดยให้ประดิษฐ์กระปุกออมสินค่ะ วันนี้นะคะ ประดิษฐ์กระปุกออมสินนะคะ ซึ่งเป็นการฝึกให้เด็กๆได้รู้จักการออมนั่นเองค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าตัวอย่างที่ครูปูให้เด็กๆดูนะคะ วันนี้คืออะไรค่ะ ที่จะสามารถมาทำเป็นกระปุกออมสินของเด็กๆได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเลยนะคะ ค่ะ เราก็มาดูตัวอย่างกระปุกออมสินกันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ครูปูก็นำมาให้เด็กๆดู อ่า ก็จะมีกระปุกออมสินที่เป็นรูปแตงโมค่ะนะคะ อันที่สองนะคะ ก็จะเป็นกระปุกออมสินช้างน้อยนั่นเองค่ะ อันนี้อาจจะประดิษฐ์มาจากกระปุกเลกล่องเล็กกระปุกเล็กๆก็ได้นะคะ สามกระปุกค่ะ เอามาต่อกัน อันนี้นะคะ สามารถแยกเหรียญได้ค่ะเด็กๆ กระปุกแรกนะคะ จะเป็นเหรียญสิบค่ะ กระปุกที่สองจะเป็นเหรียญห้านะคะ กระปุกที่สามอาจจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทหรือเหรียญสองบาทก็ได้ค่ะ ส่วนอันที่สามนะคะ รูปที่สามก็จะเป็นรูปบ้านนะคะ ซึ่งรูปบ้านนี้นะคะ เด็กๆสามารถนำฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้ค่ะมาทำนะคะ หรืออาจจะเป็นกล่องลังก็ได้ค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆก็มา มาตกแต่งให้สวยงามโดยการวาดรูประบายสีนะคะ ต่อมามาดูรูปที่สี่ค่ะ อันนี้นะคะ อ่า ก็จะเป็นกระปุก อ่า เลเหมือนกันนะคะ หรือเด็กๆอาจจะเอาเป็น อ่า แก้วชานมไข่มุกก็ได้ค่ะนะคะ สามารถมาทำเป็นกระปุกออมสินก็ได้นะคะ รูปที่ห้าค่ะ รูปสุดท้ายอันนี้นะคะ จะเป็นกระปุกออมสินหมูน้อยค่ะ อันนี้ก็ดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้เขาจะใช้ขวดพลาสติกทำค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วเขาก็ใช้กระดาษนะคะ เป็นกระดาษสีก็ได้ค่ะ ทุกรูปภาพเลยนะคะ จะเป็นกระดาษทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งหาไม่ยากค่ะนะคะ และ ที่สำคัญแต่ละรูปที่ครูปูนำมาให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆอาจจะชอบนะคะ สักหนึ่งรูปก็ได้นะคะ สามารถที่จะเอาตัวอย่างจากที่ครูปูให้ดูเนี่ยไปประดิษฐ์ได้นะคะ ซึ่งครูปูให้ประดิษฐ์นะคะ กำหนดส่งนะคะ อาทิตย์หน้าค่ะ เด็กๆพอจะทันไหมคะ ค่ะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูปูก็มีไอเดียค่ะ มาให้เด็กๆดูนะคะ สำหรับการประดิษฐ์กระปุกออมสินนะคะ ถ้าเด็กๆมีไอเดียมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูปูขอให้เด็กๆสนุกนะคะ กับการประดิษฐ์กระปุกออมสินค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ